โอเคนะครับอ่ะมาต่อกันที่โปรเจกต์ต่อไปนะครับ จะไม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไร จะบอกแค่ว่าเตรียมเสียงกรี๊ดของทุกคนไว้ดีๆก็แล้วกันนะครับ ใจเย็นๆลูกเอ้ยเขายังไม่มา ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ เอาเป็นว่าจะมาเอาไว้ใจเย็นๆสิลูกเออเอาเป็นว่าจะมาในรูปแบบไหน เชิญชมครับ
กาดต้องนั่งลงอ่ะไม่นั้นเราเก็บงานไม่ได้ กาดช่วยนั่งลงด้วยค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าต้อนรับนะครับ นักแสดงจากกฤษดาพาราไดซ์นะครับ พี่ไมค์ผู้กำกับน้องโฟร์ทน้องยอดนะครับและนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วถามพี่ไมค์ผู้กำกับก่อนนะครับเรื่องราวนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม
กฤษดาพาราไดซ์ครับเมื่อสักครู่ทำอะไรกันหาคนหายหรืออะไร
ตามหาคนหายครับเพื่อนหาย
ครับผม เพื่อนหาย
ใช่เพื่อนผมหนึ่งในเนี้ยครับ หายไปในสวนน้ำร้างของเรา
หนุ่มหล่อเหล่านี้จะมีคนหายไป
ใช่ครับถ้า
ต้องไปตามหา
ต้องไปตามหาครับผม
อ่าซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
ใช่แล้วซึ่งเป็นสวนน้ำร้างที่มีความความน่ากลัวและความสยดสยองอยู่ในนั้น
อ่าก็ตามที่เราเห็น background ด้านหลังเลยนะครับผมทีนี้เราอยากรู้เกริ่นกับเราหน่อย
ครับผม
แตกต่างจากหนังสยองขวัญทั่วไปอย่างไรครับพี่ไมค์ครับ
อันนี้ผมให้นิยามว่ามันเป็น action comedy ผีมิตรภาพครับ
action comedy ผีมิตรภาพได้ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลยครับผม
เราได้เรื่องเพื่อนด้วยสยองขวัญด้วย
และก็ได้ความตลกด้วย
ตลกด้วยนะครับทีนี้มาพูดถึงนักแสดง
ใช่ครับ
รูปหล่อและน่ารักเท่ทุกคนจริง ๆ นะครับ ขออนุญาตคุยกับน้องโฟร์ทน้องยอดก่อนนะครับ โอเค เอาเอา โอเคโอเค ผมจะยังไม่ถามกล้องจะได้จับโฟร์ทนานๆก็แล้วกัน โฟร์ทครับความรู้สึกที่ได้ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าความฝันอย่างหนึ่งคือการเล่นหนังครับผมแล้วก็ เขินเขินเขินแล้วก็ก็เป็นโอกาสดีครับ ก็เป็นเป็นน้องใหม่ครับ ก็ขออยากฝากตัวกับพี่ๆอ่าที่นั่งตรงโซฟาทุกคนนะครับผม แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ ว่าเออจะเป็นยังไงกับหนังหนังเรื่องแรกในชีวิตที่รับบทอ่าหนักๆเลยครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ มากันที่น้องยอดครับ ความรู้สึกที่ได้ได้ร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับผม อย่างแรกเลยก็รู้สึกเอ่อกดดันก่อนครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าห่างหายจากการแสดงไปสักพักหนึ่งครับ แล้วก็พอได้กลับมารับบทที่มันรู้สึกว่ามันมีความท้าทายเงี้ยก็รู้สึกว่ากดดันนิดนึง แต่ว่าก็ จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่าโอเคนะครับผมพี่ไมค์ครับถามถึง
ครับ
casting ดีกว่าทำไมถึงเป็นนักแสดงเหล่านี้ครับ
ก็อันแรกเลยขอออกตัวก่อนจริงๆเราเคยเคยเจอเจอทั้งโฟร์ทแล้วก็ยอร์ชตอนเขาอายุสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากเราอยากทำงานกับน้องสองคนนี้
ใช่
แล้วพอเออว่าพอมันมีโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นจังหวะจังหวะโอกาสที่เราที่เราดูเราดูจากบทแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเห็นเป็นเขาแล้วก็มารวมแพ็คเลย <laughs> อยากทำงานทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราก็เลยขอให้น้องเข้าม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 าเล่นเรื่องนี้ก็ก็ส่งบทไปแล้วน้องเขาก็ตอบรับแล้วก็รู้สึกดีใจ ก็ยินดีมากที่ได้ได้กลับมาเจอน้องอีกทีหนึ่ง
ใช่ผมเป็นที่
ทั้งคู่เลย
ได้
เป็นแบบว่าเป็น เอฟ ซี พี่ไม้อยู่แล้ว เพราะว่าหนังที่เขากำกับเนี่ยเป็นร้อยล้านนู่นนี่นั่นหมดเลยครับก็ดังมาก
ดังทุกเรื่องครับ
ใช่ไหมใช่ไหมยอด
ใช่ใช่
เออ ก็เลยพอเป็นชื่อชื่อพี่ไม้เป็นผู้กำกับเนี่ยก็เลยตอบรับเลยครับ
ขอบคุณ
ใช่แล้วก็นี่ได้ได้ย้อนมาเสริมทัพด้วยครับ ผมก็ดีใจครับ
อ่า
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับอ่าคุณยอดนะครับผม
อ่า ใช่ใช่ อ่า ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับยอดเป็นยังไงบ้างครับโฟร์ทครับ
ครับผมก็ก็เราได้ไปเวิร์กช็อปกันมาครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เห็นเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ spoil ได้หรือเปล่า เอ่อนิดนึงแล้วกันเหมือนว่าผมกับยอดเนี่ยจะแบบ ต้องมีมีการต่อสู้กัน
อ่า
อ่าใช่ครับก็ต้องมีการประชันหน้ากันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็น energy ที่เออเขาก็ไม่ยอมผม ผมก็ไม่ยอมเขาอะไรเงี้ยเออ
ก็จะมีไฟกันนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แสดงว่าจะได้เห็นการปะทะคารม
ใช่
ใช่
กันของโฟร์ทและยอดแน่นอน
แน่นอนครับได้เห็นแน่นอน
นะครับผม ยอดครับเล่นกับโฟร์ทเป็นยังไงตอนเวิร์กช็อป
ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งมากๆครับ
อืม
พอตอนเจอกันวันแรกเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะพูดคุยกับโฟร์ทมากเท่าไหร่แต่ว่าโฟร์ทก็แบบเป็นกันเองชวนผมคุยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า สบายขึ้นแล้วพอเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบสนุกดีครับ
อ่า ice breaking กันเรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวได้ชมกันในภาพยนตร์นะครับรวมไปถึงมีนักแสดงอีกมากมายด้วย
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับพวกเราทุกคนครับอ่าเริ่มจากยอดก่อนได้เลยครับเชิญครับ
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ รับชมกฤษดาพาราไดซ์นะครับผมเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วก็เป็นบทใหม่มากสำหรับผมเองก็ ทุกคนรับรองว่าทุกคนจะชอบแน่นอนครับผม
โอเคนะครับน้องโฟร์ทครับเชิญครับ
ครับผมก็ฝากเรื่องกฤษดาพาราไดซ์ด้วยนะครับผมก็ผมนะครับ พี่ไม้นะครับผู้กำกับครับแล้วก็ทีมเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยครับ ตั้งใจกับเรื่องนี้มากครับผมตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปครับใกล้จะได้ถ่ายทำแล้วครับน่าจะเร็วๆนี้ทุกคนก็จะได้ดูกันครับผม อะไรนะ
เขาบอกว่าหล่อครับ
อ๋ออันนี้อันนี้พอรู้ตัวครับผม แซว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 ครับผมก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากครับก็เต็มที่มากๆก็อยากให้ทุกคนไปดูกันที่โรงภาพยนตร์นะครับ
อ่าพูด พูดอะไรกับ เอฟ ซี ที่ตามไปเชียร์โฟร์ทวันนี้หน่อยครับโฟร์ทครับ
อ่าอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
อ่าโอเคนะครับผมพี่ไมค์ครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ กฤษดาพาราไดซ์จะมีทั้งความสนุกความหลอนความตลกนะฮะมีทุกอย่างและที่สำคัญเลยผมว่า character ผีในนี้จะต่างจะต่างกับทุกเรื่องเลยเพราะว่าเพราะว่าเป็นการเป็นผีที่เป็นออทิสติก
โอ้
มันก็นักแสดงที่เล่นที่เล่นก็จะยากมากในการที่จะเล่นทั้งเป็นออทิสติกด้วยแล้วก็เป็นผีด้วยซึ่งก็จะต่างจากทุกๆเรื่องอันนี้อันนี้ spoil ไว้หน่อยหนึ่งอะไรแต่เชื่อว่ารับรองว่ามีความหลอนมีความสนุกแน่นอนและที่สำคัญคือมีความหล่อแน่นอนครับ
อ่า อ่า หลอนด้วยหล่อด้วยนะครับเราฟังกันแค่นี้พอไม่งั้นเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้ตอนจบกันแล้วนะครับผมฝากด้วยนะกฤษดาพาราไดซ์นะครับสุดท้ายนี้เราถ่ายรูปร่วมกันสักนิดนึงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่านเลยครับเชิญได้นะครับกฤษดา
ใช่ครับ แค่นี้ ครับผม ครับผม
พาราไดซ์นะครับน่าสนใจมากๆนะครับเราได้ทั้งความหลอนสยองขวัญมิตรภาพแล้วก็ comedy ด้วยนะครับรวมไปถึงการปะทะคารมกันของสองสุดหล่อของเรานะครับน้องยอนและน้องโฟร์ทนะครับพี่ไมค์กำกับเร็วๆนี้ได้ชมกันนะครับ โอเคไหมครับเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณครับ